การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดรายการ AVC นะคะที่เป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกเพื่อไปโอลิมปิกเกมที่ริโอเดจาเนโรค่ะก็จัดการแข่งขันกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เลยทำให้เด็กๆในจังหวัดนะคะได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันทั้งระหว่างเกมการแข่งขันรวมถึงรับชมเกมการแข่งขันไปพร้อมๆกันค่ะติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
เจ้าหน้าที่สนามที่สวมเสื้อสีม่วงทั้งหมดนี้ล้วนเป็นนักเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และหนึ่งในนี้เป็นคู่หูนักวอลเลย์บอลชายหาดหญิงที่เพิ่งสร้างชื่อเสียงระดับนานาชาติมาหมาดๆค่ะ
ที่สนามแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด เอวีซี คอนติเนนตัล คัพ รอบรองชนะเลิศรอบคัดเลือกโอลิมปิก 2016 ที่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์เธอคนนี้แต้ทัศริดาสิงห์เชื้อและเตยภวรันจันทวิชัย ยืนอยู่บนสนามในฐานะผู้กำกับเส้นและเจ้าหน้าที่เก็บบอล แต่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาทั้งสองสาวเพิ่งควงคู่กันไปจังหวัดราชบุรี วาดลวดลายนักตบลูกยางบนผืนทรายคว้าแชมป์รายการ SMM วอลเลย์บอลชายหาดอายุไม่เกิน 17 ปี เอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 1 แต้กับเตยบอกว่าการทำหน้าที่ผู้กำกับเส้นก็ทำให้ศึกษาเกมการแข่งขันอย่างใกล้ชิด เช่นเดียวกับเพื่อนๆนักวอลเลย์บอลชายหาดของโรงเรียนกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนรวมกัน 90 คน ได้รับมอบหมายหน้าที่ต่างๆ ทั้งผู้กำกับเส้น เจ้าหน้าที่จดบันทึกคะแนนและสถิติ เปลี่ยนป้ายคะแนน เก็บบอล เกลี่ยทรายพื้นสนาม คอยบริการกางร่มหุบร่มให้นักกีฬาและการทำหน้าที่พิธีกร
เวลาลงแข่งก็เราจะไปวอร์มบอลลงแข่งก็ส่วนแข่งใช่ไหมคะแล้วก็มาเป็นไลน์แมนไลน์จัดเนี่ยก็ต้องยืนอยู่เฉยๆต้องแบบนิ่งแล้วก็ต้องดูเส้นดูเขาแข่งด้วยค่ะก็เราก็ยืนดูอยู่ข้างสนามเลยค่ะมันจะได้แบบเห็นเยอะกว่าคนที่นั่งข้างนอกค่ะ
สำหรับแขนก็แค่ มันเคลื่อนที่ไม่ค่อยร้อนแต่เป็นลายจัดยืนอยู่เฉยๆมันร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
นอกเหนือจากการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่สนาม นักเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ยังหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาสร้างสีสันเป็นกองเชียร์ ส่งเสียงให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทั้งทีมไทยและต่างชาติทุกรอบการแข่งขัน ท่ามกลางอุณหภูมิที่สูงกว่า 40 องศาเซลเซียส มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์